ประจำเดือนเนี่ยเพี้ยนเพราะอะไร อันนี้เป็นเรื่องที่คุณผู้หญิงหลายคนเนี่ยได้ฝากหัวข้อให้เราเอามาเคลียร์กับคุณหมอวันนี้ค่ะ หลักๆแล้วเนี่ยมันจะมีสาเหตุของการเพี้ยนได้จากอะไรบ้างคะคุณหมอ เพียวคอลลาเจนไตรเปปไทด์ของ ยู ที เอส คอลลาเจนจากเกล็ดปลาทะเลน้ำลึก ดูดซึมง่ายคืนความอ่อนเยาว์ให้ผิวคุณ โปรโมชั่นพิเศษ หนึ่ง กระปุก ห้าร้อยยี่สิบ บาท ลดเหลือ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท พิเศษซื้อตอนนี้ สาม กล่อง ลดเหลือ หนึ่งพัน บาท สั่งซื้อได้ทุกช่องทาง โทร ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เก้า สาม สอง สอง สาม ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เก้า สาม สอง สอง สาม หรือฝากข้อความทาง inbox เฟซบุ๊ก รายการนี้
ก่อนจะทราบประจำเดือนเพี้ยนเนี่ยนะคะ ต้องทราบว่าประจำเดือนที่ปกติเป็นยังไง
ค่ะ
คือหลายคนเนี่ยมีความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนทำให้คิดว่าประจำเดือนเพี้ยนคือปกติ ปกติคือเพี้ยนนะคะ
ค่ะ
ประจำเดือนคนเรานั้นปกติจะไม่มามากเกินไปนะคะ
ค่ะ
นั่นคือมาไม่เกินเจ็ดวัน เฉลี่ยก็มา สามถึงสี่ วันนะคะ
ค่ะ
แบบที่หนึ่งก็คือไม่มากเกินลายเป็นเดือนอย่าคิดว่าถ่ายเทของเสียนะคะอย่าคิดว่าผิวพรรณจะผุดผ่องนะคะ
อืม
อันนี้ไม่เป็นไม่ปกติแล้วค่ะเป็นโรคนะคะ
หลายคนเชื่อว่าประจำเดือนเนี่ยคือเลือดเสียืใช่ไหมคะก็คืออยากให้ออกมาเยอะๆ <chuckles>
ในที่สองก็ค อ เมื่อกี้เราพูดถึงถึงมาไม่นานสองมากปกติความจุคือห้าซีซีนะคะ
ค่ะ
เราไม่ควรจะใช้เกินวันละหนึ่งกล่องนะคะ หรือหนึ่งโหลนะคะ ก็คือถ้าเกินหนึ่งโหลนะคะหนึ่งกล่องอันนี้ไม่ปกติละค่ะนะคะ
ค่ะค่ะ
ขนาดธรรมดานะคะ แต่ถ้าขนาดมินิโอ้นี้ยิ่งน้อยไปใหญ่นะคะ ขนาดมินิอาจจะใช้ไม่ไม่ไม่ได้หรอกค่ะทะลุแน่นอนนะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นประเด็นที่สองก็คือไม่มานานไม่มามากนะคะสามลักษณะที่ออกมาเนี่ยบางคนคิดว่าเลือดประจำเดือนเนี่ยต้องสีแดง
ค่ะ
แต่จริงแล้วสีที่ปกติคือสีคล้ำนะคะ
อืม
กว่าจะไหลออกมาเนี่ยออกซิเจนจะถูกกำจัดไปแทนที่ได้คาร์บอนนะคะคาร์บอนไดออกไซด์ก็จะมีสีคล้ำนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าจะไม่ใช่สีดำ
ค่ะ
หรือสีแดงสดนะคะ แล้วจะมีก้อนเลือดบนมีเยื่อบุโพรงมดลูกบนหลายคนค่ะ
อืม
เอาเยื่อบุโพรงมดลูกมาให้ดู ว่ามันหลุดมาพร้อมจำเดือนใช่แท้งลูกไหม
<chuckles>
คือจริงๆประจำเดือนจะมีเยื่อบุโพรงมดลูกนะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะเป็นเหมือนกับพุงปลานะคะพุงปลาก็จะหยุดหลุดออกมาปนด้วย ฉะนั้นสรุปว่าเลือดที่ปกติต้องไม่เป็นเลือดก้อนขนาดโตเกินสองเซนติเมตรนะคะแล้วก็สี
ที่เราเรียกกันว่าเป็นลิ่มนี่ใช่ไหมคะ ออกมาเป็นลิ่มเลย
โอ้โห เป็นลิ่มอย่างกับเลือดที่จะไปคั้นทำลู่ทำลู่ทำลาบอันนี้ไม่ได้แล้วนะคะ
<chuckles> ค่ะ
หรือเลือดก้อนห้ามเกินสองเซนค่ะ แล้วก็สีเนี่ยจะออกเป็นสีคล้ำแดงคล้ำนะคะ
อืม
ไม่ใช่สีแดงสดค่ะ
ค่ะ อ๋อ
อันนี้ก็เป็นประเด็นสามของประจำเดือน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
คุณหมอคะ เวลามีคนไปหาคุณหมอเนี่ยปรึกษาเรื่องประจำเดือนเนี่ย มีแบบเอาหลักฐานเป็นลิ่มอย่างนี้ไปให้ดูเลยเหรอคะคุณหมอ
โอ้ค่ะ หลายคนนี่นะคะ ก็คือปัจจุบันเรามีรูปถ่าย
อ๋อค่ะ
นะคะ ก็ถ่ายรูปไปนะคะ หรือบางคนก็ห่อไปด้วยนะคะ แต่เขาก็จะกลัวว่าหมอรังเกียจเขาจะถามก่อนว่าคุณหมอจะดูไหมคะ เออนี่เราก็ดู
<chuckles>
<laughs> ซึ่งส่วนใหญ่หรือบางคนนะคะมาด้วยเรื่องว่ามีเลือดออกแต่ไม่อยากตรวจภายในถ่ายรูปเลือดมาอันนี้ไม่ได้ค่ะต้องดูของสดๆนะคะ
อ๋อ ค่ะ
อันนี้เราสามประเด็นละประเด็นที่สี่ก็คือเป็นประจำเดือน
ค่ะ
จะต้องไม่มีกลิ่นเหม็นนะคะ
อืม
ประจำเดือนบางคนไม่ไม่สังเกตเลยเคยถามว่า เราตรวจภายในคนไข้ที่ประจำเดือนมาผิวติโอ้โหกลิ่นเหม็นเลยค่ะเหม็นแบบเหม็นเน่าเลย
ค่ะ ค่ะ
ถามว่าคุณได้กลิ่นประจำเดือนไหมบอกไม่เคยดมเลย เวลามีประจำเดือนนะคะติดที่ผ้าอนามัยคุณลองสูดกลิ่นซะหน่อยนะคะกลิ่นที่ปกติก็คือกลิ่นคาวเลือดธรรมดานะคะหลายคน
อืม
หลายคนได้กลิ่นค่ะบอกดมดูกลิ่นคาวเลือดธรรมดาก็คุณหมอ โหบางคนนี่มีกลิ่นเหม็นเน่านะคะกลิ่นเหม็นเน่าเนี่ยก็แสดงว่ามีการอักเสบติดเชื้อภายในนะคะอันนี้ก็
ค่ะ
ไม่ปกติค่ะอันนี้เป็นประเด็นที่สี่ที่ประจำเดือนมาไม่ปกติคือมีกลิ่นแล้วที่รุนแรงกว่านั้นคือมีไข้
อ๋อ
โบราณเราเรียกว่าไข้ทับฤดูนะคะก็คือเป็นประจำเดือนต้องไม่มีไข้ไม่ใช่ว่ามีไข้ทุก
ค่ะ
ครั้งที่มีประจำเดือนไข้นี่ต้องวัดไข้นะคะถ้ารู้สึกว่าตัวอุ่นๆเพราะเวลาช่วงที่มีประจำเดือนเนี่ยบางคนจะตัวอุ่นนิดหน่อย สามสิบเจ็ด จุดสองอะไรเงี้ยนะคะต้องไข้เกิน
ค่ะ
สามสิบเจ็ดจุดห้า ขึ้นไปนะคะนั่นคือมีกลิ่นมีไข้ไม่ปกติค่ะ
ค่ะ